ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ กับวันที่รอคอยนะคะ คือความสำเร็จที่เรารอคอยตั้งแต่วันแรกที่เราได้ตัดสินใจนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำชื่อนะคะ ชื่อนะคะ นางจิรวรรณบุญตาค่ะ อดีตเป็นคุณครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ จากจังหวัดยโสธรนะคะ และก็วันนี้มากับคู่ธุรกิจนะคะ ท่านเป็นพนักงานขับรถบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธรเช่นกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะโอกาสที่เยี่ยมยอดนะคะ ผู้ที่ให้โอกาสที่ดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตของดิฉันนะคะ ท่านเป็นหัวหน้าสายงานนะคะใน ที่ทำงานที่ดิฉันทำงานอยู่กับท่านนะคะ ท่านเพียรพยายามชวนนะคะ ให้ดิฉันเข้ามาดูโอกาสที่เยี่ยมยอดนี้นะคะ ประมาณ2 เดือนกว่านะคะ แต่ไม่ใช่ว่าดิฉันไม่เชื่อไม่มั่นใจค่ะ แต่เป็นเพราะเหตุผลนะคะที่หลายๆคนชอบพูดก็คือ ภาระเยอะนะคะ ไม่ว่างนะคะ ต้องดูแลคุณแม่ต้องดูแลหลานนะคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ให้ดิฉันนะคะ อ้างกับหัวหน้านะคะ ขอบคุณท่านนะคะ ไปถึงยโสธรนะคะ คุณครูจันทราพรสุปันนุชค่ะ ค่ะ และนะคะ ความโชคดีของดิฉันนะคะ ดิฉันและครอบครัวโชคดีมากๆค่ะ ที่ได้มาเจอครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ และก็ครอบครัวของท่านก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ดิฉันได้มั่นใจว่าธุรกิจนี้นะคะ ยังไง ก็จะสามารถนำพาให้ครอบครัวของดิฉันมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น ท่านเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ดิฉันเห็นภาพที่ท่านมากับครอบครัวนะคะ มาช่วยทีมงานนะคะ และท่านก็เป็นผู้ที่นำพาให้ดิฉันนะคะสำเร็จได้ในวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านสุดหัวใจนะคะ ท่านโกสตา ท่านผอ.บุญกว้าง คุณแม่กนกพรธานนท์และผู้นำครอบครัวธานนท์ทุกรหัสค่ะ ค่ะ และนะคะ ความโชคดี ที่สุดนะคะ ของดิฉัน ก็คือได้มาอยู่นะคะ ภายใต้สายงานของท่านซูเปอร์โค้ชที่ท่านเก่งนะคะ ดิฉัน ทึ่งในความสามารถของท่าน กลยุทธ์ แนวทางวิชาความรวยต่างๆ ไม่ว่าคอร์สต่างๆที่ท่านจัดนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เรานะคะ มีความกระตือรือร้น อยากเรียนรู้อยากสำเร็จ ท่านเป็นต้นแบบในการพาสร้างทีมงานท่านนะคะ สร้างให้คนจนๆนะคะ ได้ร่ำรวยกันทั่วประเทศไทยแล้วตอนนี้นะคะ ขอบคุณท่านสุดหัวใจนะคะ ท่านโค้ชนะคะ ท่านโค้ชจรัสและท่านโค้ชจตุพรดวงพุทธค่ะ ค่ะ เหตุผลและแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันเลือกเข้าสู่ธุรกิจ BUG นี้นะคะ ก็คือนะคะ 1 ในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารเสริม กรามิแนก LLC ดิฉันนึกในใจในวันที่ดิฉันไปเห็นโอกาส ใช่เคยได้ยินชื่อนี้ เพราะนะคะดิฉันเคยดูสารคดี นักบินอวกาศนะคะมันก็เลยทำให้ดิฉันมั่นใจว่าถ้าดิฉันได้นำผลิตภัณฑ์นี้ไปให้คุณแม่ไปให้คุณยายและคนในครอบครัวของดิฉันได้ทานนะคะมันจะต้องดีแน่นอนนะคะ และจากประสบการณ์ของครอบครัวดิฉันนะคะที่สูญเสียคุณพ่อนะคะเมื่อปี 59 มันทำให้เรา รู้เลยว่าความจน มันน่ากลัวน่ากลัวในวันที่ เราไม่สามารถที่จะดูแลคนที่เรารัก นะคะ ดิฉันก็เลย ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้ นะคะ จึงเลือกรับโอกาสนี้และเมื่อดิฉันได้นั่งฟัง แผนการตลาดค่ะ มันทำให้ดิฉันมองเห็นเส้นทาง มองเห็นแสงสว่าง มาสู่ครอบครัวของดิฉัน ดิฉันตัดสินใจนะคะนั่งคิดอยู่คนเดียวว่ายังไงดิฉันต้องหาวิธีการที่จะทำธุรกิจนี้ให้ได้ นะคะและก็ นึกถึงวิธีการว่าทำยังไงดิฉันจะ พาคู่ธุรกิจของดิฉันมาดูโอกาสนี้นะคะเพราะนะคะ ในอาชีพที่คู่ธุรกิจของดิฉันทำนะคะ คู่ธุรกิจของดิฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ขับรถได้ทุกรุ่นทุกแบบนะคะ ในคันที่ใหญ่ที่สุดและราคาที่แพงที่สุดคือ40 ล้านเนี่ย ในความสามารถแต่ค่าแรงนะคะไม่ถึงวันละ300นะคะมันก็เลย ในความคุ้มค่าเราทำงานนะคะเหนื่อยสายตัวแทบขาด แต่เราไม่สามารถที่จะเรียกร้องว่าเราเหนื่อยมากเลยนะ ครอบครัวเราต้องการเงินที่จะไปใช้นะคะขอได้ไหมไม่ได้นะคะและนะคะสุขภาพค่ะ ในการที่เราทำงานนะคะหามรุ่งหามค่ำสิ่งที่ตามมาก็คือ สุขภาพนะคะ คู่ธุรกิจของดิฉันเป็นนะคะภาวะเลือดหนืด1 ในล้าน ซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่มียารักษา แต่จะให้ดูแลตามอาการก็คือต้องไปบริจาคเลือดทุก6 เดือนและก็เอาใช้น้ำเกลือนะคะ ให้น้ำเกลือเข้าไปเจือจางนะคะ ผิวพรรณนะคะมือที่หยาบกร้านนะคะ ผิวที่ตากแดดนะคะ การอยู่กินนอนกลางดินกินกลางทราย ย้ายหน้างานไปตามอำเภอต่างๆมันทำให้เรามองดูแล้วเรารู้สึกว่าเราสงสารครอบครัวเราจังเลย นะคะแต่มันจะมีสักโอกาสหนึ่งไหม ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวเราดีขึ้น ที่นะคะ ในความสามารถที่มีนะคะสามารถแลกออกมาเป็นเงินที่มากพอที่จะมาดูแลครอบครัวเราได้ไหมนะคะ ในส่วนของดิฉัน ได้มีโอกาส รับใช้ในวงการศึกษาตั้งแต่ดิฉันจบม.3 โดยการคัดเลือกของคนในชุมชนนะคะจากเงินเดือน 2,000 บาท ดิฉันก็ พยายามทำงานให้ดีที่สุดเรียนรู้นะคะ เพื่อนะคะจะได้มาพัฒนาตัวเองและดิฉันก็เรียนจบกศน.นะคะจบม.6 นะคะเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย โดยส่งตัวเองเรียนนะคะ จนจบปริญญานะคะเอกปฐมวัยแต่ในวันที่เราคิดว่าโอกาสที่เรา จะสมหวังนะคะดิฉันอยากจะเป็นคุณครูอยากจะเป็นข้าราชการเพราะดิฉันอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ของดิฉัน ได้รับการรักษาในที่ดีๆ รักษาฟรีจากที่ได้ยิน คุณครูนะคะทุกท่านข้าราชการทุกท่านที่ท่านเล่าให้ฟัง อยากให้ลูกนะคะได้มีสวัสดิการในการศึกษา นะคะนี่คือเหตุผลที่ดิฉันอยากจะเป็นครูนะคะ แต่พอเราเรียนจบ โอกาสที่เราหวังไว้นะคะดิฉันได้โอนย้ายมาสังกัดนะคะอบต.นะคะเพราะว่า ถ้าเรามีประสบการณ์2 ปีขึ้นไปนะคะยิ่งมากประสบการณ์นะคะเราก็จะได้บรรจุในกรณีพิเศษนะคะแต่พอดิฉันย้ายเข้ามาในอบต.ได้1 ปี ปรากฏว่า ยกเลิกค่ะ นี่คือโอกาสนะคะหรืออาจจะเป็นบุญวาสนาของเราที่มันอาจจะไม่ถึง การเป็นข้าราชการนะคะแต่ดิฉัน คิดนะคะและดิฉันดีใจและก็ภูมิใจว่าจริงๆแล้วบุญวาสนาของดิฉันจะมารวยกับ BUG และ BRP ต่างหากค่ะ ค่ะนะคะ และก็แรงบันดาลใจของฉันอีกนะคะก็คือ ปลดหนี้ค่ะเมื่อดิฉันเห็นช่องทางนะคะที่จะปลดหนี้นะคะดิฉันก็ไม่รอช้าในวันเริ่มต้นไม่มีหรอกค่ะ กับหนี้สินและกับภาระงานที่เราทำนะคะ วันธรรมดาสอนหนังสือไปโรงเรียนสอนหนังสือนะคะวันเสาร์อาทิตย์ดิฉันรับจ้างสอนพิเศษหรือนะคะตอนเย็นนะคะรับจ้างผลิตสื่อนะคะตามที่เพื่อนครูสั่งนะคะ ปริ้นงานเอกสารงานธุรการต่างๆดิฉันรับจ้างหมดค่ะอะไรที่มันจะมา เป็นเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัวเรานะคะ แต่นะคะ ยิ่งทำยิ่งทำให้สุขภาพเราแย่ลงค่ะ และที่ แย่ที่สุดก็คือ ดิฉันเป็นภาวะน้ำท่วมจอรับภาพตานะคะซึ่งคุณหมอกำลังจะส่งตัวดิฉันไปผ่าตัดที่จังหวัดขอนแก่น แต่ด้วยบุญของดิฉันค่ะจีรูทินของ BUG นะคะทำให้ดิฉันไม่ต้องไปโรงพยาบาลเพราะถึงว่าไปยังไงดิฉันก็ไม่มีตังค์จ่ายค่าผ่าตัดแน่นอนนะคะนี่คือบุญของดิฉันค่ะได้สุขภาพค่ะและนะคะแสงสว่างในการที่เราจะ พาครอบครัวเราให้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะและ นะคะดิฉันนะคะคุยกับคู่ธุรกิจตลอดนะคะในเวลาที่ ท่านได้กลับมานะคะเมื่อก่อนนะคะการทำงานของดิฉันกับคู่ธุรกิจต่างวุฒิการศึกษาต่างสายงานต่างความถนัดนะคะเราไม่มีเวลานะคะที่จะได้มาอยู่หรือใช้ชีวิตร่วมกันนะคะเพราะความจนค่ะนะคะความจนที่มันจะต้องบอกให้เราว่า เราต้องสู้สู้เพื่อความอยู่รอดของคนในครอบครัวเรานะคะ แต่นะคะโอกาสนี้นะคะแรงบันดาลใจนี้จากที่เห็นครอบครัวของ ท่านผอ.บุญกว้างนะคะมันก็เลยทำให้เราเลือกค่ะนะคะและ BUG ก็ให้โอกาสเรานะคะคู่ธุรกิจของดิฉันบอกว่าถ้าเราจะมารวย และมาสู้ในเส้นทางนี้ ขอให้ลาออกได้ไหมดิฉันตอบแบบไม่ลังเลค่ะดิฉันบอกว่าได้เพราะมันคือเส้นทางที่เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะเคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกันนะคะนี่คือสิ่งที่ดิฉันภูมิใจมากๆเลยค่ะนะคะและแรงบันดาลใจของดิฉันนะคะก็คือตอนนี้นะคะลูกนะคะการทำงานเป็นลูกจ้างยิ่งยุคนี้นะคะเราเห็นแล้วค่ะถึงแม้เขาจะมีงานทำแต่มันก็ยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับชีวิตของเขา เราผู้เป็นพ่อแม่ก็ยังหยิบยื่นให้ลูกค่ะ ค่ะและนะคะความฝันของดิฉันนะคะก็คือ วันหนึ่งที่เราเติบโตและประสบความสำเร็จที่มากพอ ดิฉันก็จะให้ลูกของดิฉันได้เข้ามาสู่ครอบครัว BUG แบบเต็มตัวเช่นกันค่ะ นะคะ ทีนี้นะคะในวัน เริ่มต้นที่ดิฉันตัดสินใจถามว่าดิฉันลังเลไหมไม่เลยค่ะไม่มีแม้เสี้ยวเดียวที่ดิฉันจะคิดว่าดิฉันจะทำได้ไหม แต่ในความคิดของดิฉันคือดิฉันจะทำนะคะดิฉันบอกกับตัวเองว่าดิฉันจะทำแต่ไม่มีความรู้ไม่รู้หรอกค่ะว่าแผนการตลาดมันเป็นไปยังไงเพราะดิฉันไม่เคยทำนะคะแต่คนที่นำพาให้ดิฉันนะคะเข้าสู่ลู่ของความสำเร็จตั้งแต่ในวันเริ่มต้นนะคะ ก็คือครอบครัวของท่านผอ.บุญกว้างค่ะขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะตั้งแต่วันเริ่มต้นเลยค่ะดิฉันรอฟังนะคะท่านบอกอย่างเดียวค่ะว่าดิฉันต้องทำยังไงและ Upline ของดิฉันนะคะที่เก่งและเยี่ยมยอดที่สุดอีกท่านหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าท่านจะอายุน้อยกว่าดิฉันแต่ดิฉันนับถือท่านเป็นพระอาจารย์ค่ะเพราะนะคะในเส้นทางนี้ในการ วิ่งลุยนะคะลุยมาด้วยกันนะคะที่เคียงบ่าเคียงไหล่นะคะดิฉันเชื่อนะคะเชื่อทุกอย่างที่ ท่านบอกดิฉันให้ดิฉันทำค่ะดิฉันอยากจะขอบคุณท่านไปถึงจังหวัดยโสธรเช่นกันเพราะวันนี้ท่านก็ทำงานช่วยระบบและช่วยทีมอยู่ค่ะขอบคุณท่านอัพวทัญญูธานนท์สุดหัวใจค่ะ ค่ะจากที่เราไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นกับธุรกิจนี้นะคะมันจึงเป็นเส้นทางที่เราเดินทางอย่างราบรื่นนะคะโดยมีครอบครัวธานนท์นะคะคอยประคับประคองดูแลนะคะ อำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะดิฉันมีหน้าที่แค่ ออกไปแบ่งปันให้กับคนที่ดิฉันรักและนำเข้าสู่ ในระบบนะคะตามที่ท่าน upline ของดิฉันบอกนะคะและก็ที่เยี่ยมยอดก็คือนะคะแรงบันดาลใจในการที่ทำให้ดิฉันสำเร็จก็คือกลยุทธ์ของท่านซูเปอร์โค้ชค่ะไม่ว่าท่านจะจัดคอร์สอะไรหรือท่านจะสร้างนะคะกฎในความสำเร็จว่าถ้าเราสำเร็จแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะมันเป็นแรงบันดาลใจให้ดิฉันว่าดิฉันต้องทำให้ได้นะคะ ทุกกิจกรรมนะคะ Talk to Million ที่ท่านเคยจัดตอนดิฉันเข้ามาครั้งแรกดิฉันก็บอกกับตัวเองว่าสักวันหนึ่งดิฉันจะได้เข้าไปเรียนรู้ แม้แต่งานในระบบ 20 บวกเมื่อก่อน 40 บวก 50 บวกหรือ 100 บวก อัพวทันยูเคยบอกดิฉันนะคะในวันที่ครั้งแรกดิฉันได้ไปในนามของท่านอัพพวงเพชรธานนท์นะคะแต่อัพวทันยูบอกดิฉันว่าวันหนึ่งพี่กุ้งจะต้องมาในชื่อของตัวเองนี่คือกำลังใจที่ upline ส่งให้ดิฉันตลอดและกลยุทธ์กำลังใจจากท่านซูเปอร์โค้ชทั้งสองท่านที่มีให้กับดิฉันและครอบครัวตลอดมานะคะ ผลลัพธ์นะคะสิ่งที่ดิฉันได้นะคะ ก็คือหนึ่งเลยค่ะสุขภาพนะคะตามที่ดิฉันได้ตั้งใจ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ของดิฉันและก็คุณยายของดิฉันที่เป็นภาวะความดันกลุ่มเสี่ยงเบาหวานนะคะแต่ตอนนี้ท่านทั้งสองนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นอะไรที่เราภูมิใจค่ะและที่สำคัญนะคะเมื่อก่อนนะคะแม้แต่ค่าน้ำค่าไฟดิฉันยังต้องพึ่งเงินผู้สูงอายุค่ะนะคะ แต่ตอนนี้นะคะสิ่งที่ดิฉันตอบแทนให้ท่านได้ก็คือการมีสุขภาพดีของท่านทั้งสองนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ยายของดิฉันนะคะอายุ70กว่า80กว่านะคะท่านบอกว่าท่านไม่กินท่านไม่กล้าทานนะคะคุณหมอห้ามไว้นะคะแต่ทุกวันนี้นะคะถ้าหมดเมื่อไหร่ท่านจะส่งสัญญาณมาทันทีเลยว่าอาหารยายหมดแล้วนะลูกนะคะ เป็นความสุขค่ะเห็นรอยยิ้มนะคะเห็นกำลังใจนะคะของแม่ของยายที่อยากจะอยู่กับเราให้นานๆนะคะ ซึ่งนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะกราบขอบพระคุณนะคะท่าน CEO นะคะท่านภัทรชาติวรรษา ท่าน MD ท่านอำนาจวรรษาและท่าน EC ท่านประสิทธิ์สอนแสงนะคะที่ได้รังสรรค์สิ่งดีๆมาสู่คนยากจนนะคะให้คนยากจนอย่างเราทุกคนนะคะได้มีโอกาสพลิกชีวิตสร้างชีวิตนะคะ สุขภาพดีและหนี้หมดนะคะนี่คือสโลแกนที่ดิฉันคิดตลอดนะคะดิฉันภูมิใจค่ะที่ได้มารู้จัก BUG ที่ได้มาอยู่ภายใต้ร่มบุญนะคะของท่านประธานนะคะและนะคะเป้าหมายของดิฉันนะคะในปี 64 ค่ะ ตอนนี้ทีมงานกำลังเติบโตนะคะ ดิฉันจะ สู้จะลุยเคียงบ่ากับ upline ของดิฉันเพื่อสร้างทีมเพื่อสร้างผู้นำซึ่งผู้นำในทีมงานของดิฉันที่ต้องการจะเป็น silver หลายรหัสมากเลยค่ะและเป้าหมายของดิฉันนะคะปีนี้ยังไงดิฉันก็ต้องเป็น Gold Star ที่มีรายได้ 300,000 บาทแน่นอนนะคะ ค่ะและนะคะ ความฝันของคู่ธุรกิจของดิฉันนะคะท่านชอบขับรถค่ะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเมื่อประสบความสำเร็จเมื่อเรามีเงินที่มากพออันนี้แล้วแต่ท่านค่ะท่านอยากได้อะไรดิฉันไม่ว่าหรอกค่ะเพราะสิ่งที่ดิฉันภูมิใจคือความเป็นอยู่วิถีชีวิตที่ดีของครอบครัวเราแค่นี้ดิฉันก็ภูมิใจแล้วนะคะค่ะนะคะยุควิกฤตนะคะโควิดตอนนี้นะคะใครๆก็มองเห็นเป็นวิกฤตนะคะแต่ดิฉันบอกว่าดิฉันเจอสิ่งดีๆนะคะ มีโอกาสดีๆในยุคโควิดนี้นะคะหนึ่งละค่ะคือเรื่องรายได้นะคะ ถ้าดิฉันไม่มารู้จัก BUG นะคะความเป็นอยู่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะยังไงล่ะค่ะกับรายจ่ายของคนในครอบครัวนะคะและที่ดิฉันประทับใจนะคะ ครั้งหนึ่งนะคะดิฉันเคยคิดว่า ถ้าดิฉันมีบุญสักครั้งหนึ่งดิฉันคงจะได้มานะคะที่บ้านที่วังท่านเศรษฐีนะคะที่วังท่าน CEO และวันนี้วิกฤตโควิดก็ให้โอกาสดิฉันได้มา เยี่ยมชมนะคะอาณาจักรได้มาเยี่ยมชมวังของท่านประธานค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะนะคะก็อยากจะฝากนะคะทุกๆท่านนะคะที่กำลังดูรายการอยู่นะคะ เข้ามาเรียนรู้ค่ะอย่าปิดบังอย่าปิดกั้นโอกาสของตัวเองค่ะในยุควิกฤตนี้นะคะมันยังมีโอกาสดีๆรอท่านอยู่ค่ะแค่ท่านเปิดใจมาดูนะคะรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบ่งหามนะคะกับการที่เราจะสร้างชีวิตพลิกชีวิตไปด้วยกันค่ะค่ะขอบคุณกับความสำเร็จขอบคุณกับวิถีชีวิตดีๆนะคะขอบพระคุณค่ะ
ว้าวยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ อยู่ก่อนนะคะโอ้โห คู่ธุรกิจนี้คือขับรถอย่างเดียว ท่านพูดได้ไหมคะ <laughs> ท่านคะขออนุญาตถามหน่อยว่าธุรกิจนี้ท่านมั่นใจ สุดหัวใจเลยว่าให้ภรรยาลาออกจากงานประจำเนี่ยมั่นใจในเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับมั่นใจครับมั่นใจในการจ่ายครับผม
เหรอคะชอบแบบไหนคะการจ่าย
จ่ายอังคารศุกร์ครับ
ได้ยินข่าวว่าท่านก็เป็นคนที่อยู่ภาคใต้เหมือนกันอยู่จังหวัดอะไรคะ
จากจังหวัดชุมพรครับ
โอ้แหล่งใต้ได้ไหมเชิญชวนเพื่อนๆภาคใต้มาทำธุรกิจด้วยกันไหมคะนิดเดียวนิดเดียว ไม่ได้เลยนะคะ ลืมแล้วนะบอกแค่ว่าธุรกิจนี้มันยอดเยี่ยมใช่ไหมคะท่าน
ครับยอดเยี่ยมครับผม
เชื่อสุดหัวใจ
ครับผม
โอเคค่ะพูดไม่เก่งจริงๆนะขับรถเก่งอย่างเดียวนะคะแต่ไม่เป็นไรนะด้วยเขาเรียกว่าด้วยการสร้างธุรกิจเป็นแบบคู่นะคะก็ทำให้เราประสบความสำเร็จเป็นผู้นำ Silver Star ที่ยอดเยี่ยมจริงๆวันนี้ภาคภูมิใจไหมคะ ไอ้เงิน 50,000 บาทให้ใครคะท่าน ให้ภรรยานะคะปรบมือให้กับท่านดังๆเลยนะคะ โอเคค่ะนี่คือตัวอย่างของความสำเร็จนะคะทั้ง2รหัสนะคะของ Silver Star ใหม่ป้ายแดงของเราในรอบ weekend ครั้งที่38ค่ะท่านผู้ชม